I don't want a lot for Christmas.
งอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เอาใหม่ครับ ขอต้อนรับสู่เอดีไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราจะมาดูงานฮาโลวีนกันนะครับ แต่น่าจะลงกันปีหน้าเนาะ เขาชื่อว่าปันปันนะครับ
เดือนไหน ถ้าเกิดถ้าเกิดคลิปนี้ลงปีหน้าก็ขอโทษด้วย ปีนี้ผมฮอร์โมนเยอะเข้าใจนะ
อะไรเนี่ย พัมกินพายนะฮะเออ
เล่นมายากลนะฮะ
ฟูด
คลิปนี้นะครับ จะลงช่วงเดือนพฤศจิกไม่ก็ธัน
อะไรนะอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันตัวเงินตัวทองนะฮะ
ปูนมันจ้องปูนแล้วรีบไปเถอะปูน
น้องกำลังมอง โอเคไปก็ได้น้องน่ารักมากเลยฮะ น่ารักจังเลย โอ้
คุณนะครับผมหายไปตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเหมือนถุงเงินเลยอ่ะ
ทำไมหน้า อันนี้คือที่ประดับฮาโลวีนนะเลยคุณ
เออน่ากลัวจริงๆใครทำไฟตกอ่ะคือเขาไม่ซ่อมกันหรือไง
ทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆคือหากคนไม่ชอบคลิปนี้ก็กดอะไรไปเลยได้นะครับ
เออมันเหมือนเป็นหิ่ง เหมือนเป็นหิ่งห้อยนะฮะ
เห็นคน
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะมันแบบอะไร
คนใส่หน้ากากสีขาว คนใส่หน้ากากสีขาวคนใส่หน้ากากสีขาว
ขโมยมาเลย
ครับ
มันเก็บเป็นเสิร์ชอย่างเดียว
พักพักมาเจอผีจริงไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรกันน่ะ เอาแกใส่ห้าออกมาปึ๊บ
แมงมุมนะฮะ
เดี๋ยวนี่เนี่ย มันวากเฮ้ยผีหลอกเป็นยานหลอน
เจ้าหนีข้าไม่รอดหรอกข้าจะตามเจ้าไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
แคนไลฟ์สดเลย
ยิงอะไรเนี่ยไอ้คนดูตัวนี้ดิไอ้ทางซ้ายเนี่ย
ติม
ป้า
ป้า
หามูสมาหามาสูมา
เป็นว่าไอตัวเงินตัวทองตรงนู้นน่าจะเป็นพ็อปอีกสักอันหนึ่งนะ
ฟลอปอะไรอันนี้นะ
อันนี้ก็อาจเป็นพ็อปฮาโลวีนอีกอย่างหนึ่งก็ได้
มนุษย์
จะมาทำคอนเทนต์พี่แคนพี่แคนบ้านผีสิง
เฮ้ย ตูดนะครับ
เมื่อกี้ใครไปชนข้างบนเนี่ย
อะไร
มีคนผลัก
ดูหน้าคนผลักนะฮะ
เวลาเราสไลด์ลงไปเนี่ยขนเราจะติดเข้าไปในนี้แล้วมันก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำกัน
ตอนมหนึ่งใช่ไหม ผมนะครับ ถ้าการปีนตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันไปโดนเนี่ยหลับตานะปีนเลยแบบหลับตาก็ควันฉอก
My last name
ตรงสักๆตรงนี้แหละแถวนี้
เล่นอะไรอ่ะ
รอยออก
เล่นอะไรอ่ะคุณ
คนสุดท้ายคนนั้นเป็นคนไม่ได้จับ
โอ้น้อยออก
ไม่ออก
คุณเป็นตากล้องดีๆด้วย
เอาออกเขาพ่อมาชื่อใครจะเป็น
คุณกลายเป็น
ยังยิงยาวปากกระเป๋าขี้
ฉุบฉุบยิ่งเป่ากันเนี่ย ทำไม
อะไรเนี่ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เออ
พี่แคนเป็นมาพี่แคนเป็นนะ
แกไม่ว่าเปิดแสงอะคุณมันมืดแล้ว
มา ทุกคน พี่แคนนับหนึ่งถึงสามสิบแปดคนนั้นได้ให้มาไว้ตรงนี้นะให้มาไว้ตรงตากล้อง
คุณไม่เข้าใจเลย เอาเป็นว่าเป็นการวิ่งไล่แปะนะครับทุกคน
ครับ เปิดแสงของคุณมันมืดแล้ว
โอ้สว่าง
สว่างนะครับเนี่ย
สว่างเกินนะ
นับหนึ่งถึงสามสิบนะ เริ่มได้นะ
หนึ่ง อันนี้คือถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่เนี่ย
มาลาติจิตาติตาแล้ว ทำไมต้องแฟดด้วย
อ่างั้นปิด
ปิดแฟดเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วย
ใช่ยุงมาเยอะมาก
ทุกคนระวังยุงเยอะนะครับ ใช่ไหมปันเรามาแล้ว
ว่าก่อนได้เก็บไม่ให้ตามตัวลงมา
อะไรเดี๋ยวผมจะทำการจัดการพวกนั้นเอง
ๆโอ้
พี่ไม่ได้แตะมันนะจ๊ะ
ทำไมคุณต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะ พยายามไปไหนเนี่ย
การไล่จับแบบไม่มีสมองนะคุณ
นี่จับข่อยดอง จับข่อยดอง
อ่ะวิ่งนะครับวิ่งอ่ะขาเจ็บอยู่นะครับทุกคน
คุณถอยหลังดิ คุณเฝ้าไว้
เนี่ยจับคนนี้ต้องเป็นไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนี้จับมาจับมาขังไง ให้มันเหมาะกับฮาโลวีนหน่อย
มันเกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อไม่จับแล้วตายอ่ะเออมาฮาโลวีนนะอ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย
ตากล้องมาตากล้องอยู่ไหนอะ
อ๋อนี่ปันนะฮะ เอาตากล้องอยู่นี่
เนี่ยตากล้องอยู่นี่เฮ้ยข้างล่างอยู่ได้
ไปไปก็ไป ทำอะไรเนี่ย เอาไปนู่นละเอา
จบคลิปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
เธอเร่งความ อันนี้เป็นลูกศิษย์ของฉันเอง
ลูกศิษย์หรืออะไรคุณไม่เป็นใครทั้งนั้นแหละครูคือครู
เฮ้ยเป็นอิสระทุกคน คุณเป็นแล้วจัดการมาเลยคุณ
ไม่ควรเป็นนะ
พี่คุณเป็นนะครับ เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่นั่นนะ
จับได้แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นวะไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เหลือแค่เป่าแล้วอยู่โน่นไง
ลงจับแล้ว
คือตอนนี้
อ่ะจับได้นะคน
อ้าว วันนี้เราต้องขอ
โอวาลาไปก่อนนะฮะ
อันเนี้ย มันเหนียวแน่น มันเหนียวแน่น
ตื้อตื้อตื้อ